พยายามครั้งที่ร้อยยังดีกว่าท้อถอยทั้งที่ยังบ่ได้เฮ็ด
สู้ต่อไปบอกใจเฮายังไหวอยู่
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะคะ มาพบกับน้องมาสร้างทาง อี พี สองนำทีมโดยบริษัทโชคมงคลฟาฟิกจำกัดเมื่อนี้เฮาได้น้องชายมาคุมงานต่อยนะจ๊ะพี่น้องในเมื่อมันเป็นธุรกิจครอบครัวนะคะเฮาก็คนกันมาเป็นครอบครัวเลยค่ะพี่น้อง
สิให้น้องชายนะคะ คุมรถสิบล้อค่ะ ส่วนเฮานะคะสิไปคุมรถหกล้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าคนละบริษัทกันค่ะพี่น้อง คนละดินกันนำหนักค่ะพี่น้อง รถสิบล้อนะคะสิลงดินลูกรังนะคะ ส่วนรถหกล้อนะคะสิลงดินคลุกค่ะพี่น้อง แก๊งนี้เฮาตั้งชื่อให้ว่าแก๊งวัยรุ่นนะคะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานรวดเร็วทันใจมากเลยค่ะ เฮ็ดงานตั้งแต่แปดโมงครึ่งฮอดบ่ายสามได้หนึ่งร้อยคิวค่ะพี่น้อง รวดเร็วทันใจคักคัก
รถหกล้อนะคะเพิ่นดำง่ายๆค่ะพี่น้องถอยถอยมาแล้วก็ดำอย่างเดียวนะคะแล้วก็ไปอาลาดค่ะแล้วก็กลับมาใหม่แล้วก็ดำค่ะพี่น้องแล้วก็ไปค่ะพี่น้อง จริงๆแล้วคนแจกตั๋วบินดินนะคะ จะต้องมาเบิ่งท้ายรถให้เพิ่นนำนะคะ มาโบกรถซอยเพิ่นพร้อมนะคะพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่โบกนะคะเพราะว่าเฮาโบกบ่เป็นค่ะเฮาก็เลยว่าอ้ายๆเจ้าโบกเองเด้อเด้ออย่าข่อยเบิ่งให้เจ้าบ่เป็นดอกคันข่อยเบิ่งให้เจ้าเจ้าสิลงคลองแท้ๆละอ้ายคนขับรถแมคโครก็เป็นน้องชายของเฮาอีกคนนึงนะคะพี่น้องรถแมคโครมีหน้าที่ล้มต้นไม้ออกจากข้างทางค่ะพี่น้องเฮาสิเคลียร์พื้นที่นะคะเฮาสิลงดินสองชั้นนะคะแล้วจากนั้นก็สิตามด้วยคอนกรีตค่ะพี่น้องรถหกล้อสิลงดินคลุกนะคะพี่น้องส่วนรถสิบล้อสิลงดินลูกรังนะคะพี่น้องน้องชายข่อยก็นั่งถ่ารถสิบล้อค่ะพี่น้องนั่งถ่าตั้งโดนเติบนะคะก็เพิ่นสิมาคันหนึ่งนะคะพี่น้องเพราะว่ารถสิบล้อนะคะสิใช้เวลาในการตักดินเนี่ยจักหน่อยนะคะทางนี้ก็นอนหลับได้เป็นตื่นสองตื่นแล้วนะคะพี่น้องรถเพิ่นก็ยังบ่มาอยู่นะคะรถสิบล้อคันหนึ่งนะคะเท่ากับรถหกล้อสองคันค่ะพี่น้องถึงเวลากินข้าวนะคะเฮาก็สั่งผัดกะเพรากับน้องชายคนละกล่องค่ะพี่น้องผัดกะเพราของเพิ่นนะคะแต่ละมื้อรสชาติบ่ซ้ำกันจักมื้อค่ะพี่น้องกินข้าวแล้วแล้วก็ถึงเวลาทำงานของเฮาต่อนะคะพี่น้องสู้ๆเด้อหมู่เจ้าเดี๋ยวข่อยหาโฮมก่อนตอนนี้ฮ้อนฮ้อนค่ะพี่น้องยิ่งตอนบ่ายนะคะยิ่งฮ้อนคักเลยค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนนะคะนั่งไปนั่งมาก็ได้หมู่ค่ะพี่น้องอยู่ซื่อๆหมู่ก็มาหานะคะหวัดดีทักทายเพื่อนเพื่อนข่อยเว้าน้ำลายก็บ่ได้นะคะสิเลียปากอย่างเดียวค่ะ
มานั่งเฝ้าเบิดมื้อค่ะพี่น้องเพิ่งฮู้จักกันนึกว่าฮู้จักกันมาสิบปีนะคะโอ้ก็อย่ามาสนิทคักหลาย
ตัวเป็นหมาใครก่อนแก๊งวัยรุ่นนะคะก็เฮ็ดงานเสร็จภายในบ่ายสามโมงนะคะพี่น้องหนึ่งร้อยคิวนะคะแต่ว่าเพื่อนนี่เฮาเก้าสิบเก้าคิวนะคะเพิ่นลืมไปคิวนึงหรือว่าเฮาบ่นี่สื่อสารบ่รู้เรื่องนะคะเพิ่นก็เลยพากันไปอาดลาดค่ะเอาฮอดดินกลับบ้านนำค่ะพี่น้องก็เลยโทรบอกอ้ายนะคะให้เพิ่นกลับมาเทก่อนอีกคิวนึงค่ะพี่น้อง
หลังจากที่เฮาเฮ็ดงานเสร็จแล้วนะคะก็ถึงเวลาสร้างภาพถ่ายรูปนะคะพี่น้องอัดคลิปย่างเลาะรถเกรดเดอร์เป็นเครื่องจักรที่ใช้ในการปรับระดับพื้นผิวถนนหน้าที่หลักของรถเกรดเดอร์คือการเกลี่ยและการปรับระดับพื้นผิวถนนให้เรียบเนียนและสม่ำเสมอ
พี่น้องอยากรู้บ่ว่ารถเกรดเดอร์เฮ็ดอีหยังได้แน่
หนึ่ง ปรับระดับพื้นผิว
รถเกรดเดอร์มีใบมีดขนาดใหญ่ที่สามารถปรับระดับและปรับความเอียงของผิวได้ทำให้พื้นผิวเรียบสม่ำเสมอและเหมาะสมกับงานปรับระดับถนน
สอง การตักและถมรถเกรดเดอร์สามารถตักและถมดินเพื่อสร้างฐานถนนให้แข็งแรงและสม่ำเสมอ สาม การกระจายวัสดุรถเกรดเดอร์สามารถกระจายวัสดุเช่นกวาดและทรายเพื่อเตรียมพื้นผิวสำหรับปูยางมะตอย สี่ การบำรุงรักษาถนนรถเกรดเดอร์สามารถใช้ในการบำรุงรักษาถนนลูกรังโดยการปรับระดับและเติมวัสดุเพื่อแก้ไขปัญหารอยร้าวและหลุมบ่อ
รถบดถนนหรือว่ารถบดอัดคอมแพคเตอร์
คือรถใช้ในการก่อสร้างถนนและรากฐานเพื่อบดอัดดิน กวาดคอนกรีต หรือแอสฟัลต์ให้แน่นและเรียบ
รถบดถนนมีลักษณะเด่นคือ มีลูกกลิ้งขนาดใหญ่ที่ทำหน้าที่บดอัดหน้าที่ของรถบดถนน รถบดถนนมีหน้าที่หลักในการอัดวัสดุต่างๆ เช่น ดิน กวาดคอนกรีต และแอสฟัลต์เพื่อให้มีแรงต้านทานที่ดีและลดโอกาสในการทรุดตัว ประเภทของรถบดถนน รถบดถนนมีหลายประเภท เช่น รถบดล้อยาง รถบดล้อเหล็ก และรถบดล้อสะเทือน ประโยชน์ของรถบดถนน
การบดอัดพื้นผิวถนน และฐานรากด้วยรถบดถนนช่วยให้ถนนมีความคงทนและปลอดภัย ตัวอย่างในการใช้งานรถบดถนน รถบดถนนถูกนำมาใช้งานก่อสร้างถนน เขื่อนดิน งานก่อสร้างอาคารพาณิชย์ หรือที่อยู่อาศัย พี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแล้วนะคะเฮาเตรียมตัวกลับบ้านกันเลยค่ะพี่น้องข่อยลงงานได้สามมื้อดำเบิดเลยค่ะพี่น้องแดดเผาบักคักนึงขาวๆจากเกาหลีแหล่ปีๆกับมื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้องเบิ่งสีผิวข่อยดูมันคนละสีเลยเนี่ยพี่น้องมื้อนี้งานของเฮาก็เสร็จแล้วนะคะพ้อกันใหม่มื้ออื่นสวัสดีค่ะฝากในเด้อพี่น้องเด้อบริษัทโชคมงคลฟาบริกจำกัด รับสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง รับสร้างถนนทุกประเภท บริหารงานโดยวิศวะมืออาชีพ ติดต่องาน ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สี่ สาม สาม ห้า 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 เฮียค่อย หรือคุณศิววงศ์ค่ะ